โอเคแดง แดงกับวิลลี่ โอเค แดงกับวิลลี่ จะไปบนเขาแล้ว มาวิน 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 เป็นไงลูกฮะ มาวินนะ กอดฉันเอามากอดหน่อย มาวิน โอ้ขาค่ะไม่ใช่ตะลิงค่ะ ตะลิงมานี่อะไรไม่รู้ ตะลิง มานี่นี่ แดงนะแดงมาไหนนะ แดงไม่เดินมา ตะลิงมานี่ลูก โอ้ ลิงมาเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ยอมโอเค ไม่ยอม แต่ลิง ที่มาวิน เขาเป็นเด็กน้อยแล้วนะ นึกถึงวันนั้นใช่ไหมนะมาวินนึกถึงวันนั้นใช่ไหม วันนั้นร้องไห้อะไรมาวิน ผมลืมไปแล้วครับ อันนี้หนูซิงไม่ได้ออกมา แต่ลิงจะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไร ทำอะไร เพลงฉันก็ว่าเธอทำอะไร นี่ทำอะไร อันนี้หลอดลิง ที่เขานั่งเกรงเล่นเขา ยืดเส้นยืดสาย หลอดลิงเอ้ย จ้ะ โอเคนะลูกนะ โอเค แดงยังไม่มา แดง เอ๊ะทำไมแดงเขาไม่เดินมา ทำไมแดงเขาไม่เดินมาฮะ ดำ เธอ มีปัญหาอะไรป่ะ ไอ้ดำ เดี๋ยวดำเนี่ย อันนี้มานี่มานี่เลย เอามานี่เลย เอามานี่เลย แดงเธอเลย เอามาวินนี่มาวิน แดงกับหนูเสียงออกมาแล้วเมื่อกี้นางนั่งอยู่ตรงโน้นนี่ ครบกันหมดมาวิน ดำ หนูซิง แดงแล้วก็หลอดลิง โอเค ไปหาโดโดจะแววแล้ว คน วันนี้ลูกค้าเยอะ วันนี้ลุงลูกค้าเยอะ คนเยอะเลยวันนี้ <laughs> เป็นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะ หาซื้อชามน้ำให้ <laughs> จะ จะ จะโอเคโอเคจะให้ดมใหญ่เลยโอเคโอเคดีใจโอเคโอเค จ้ะจ้ะ จ้ะโอเคจ้ะเอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าก่อนนะเข้าก่อนนะ เอาก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ใจเย็น เอาแล้วอ่ะ ลูก กอดกันสิลูกกอดกันสิ โอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะเอาไปกินเดี๋ยวฉันไปสั่งน้ำให้โอเค สั่งน้ำให้โอเคโอเคจะโดโด โอเคโอเค เดี๋ยวจะไปสั่งน้ำให้สั่งน้ำให้ก่อนนะลูกนะ สั่งน้ำให้ก่อนโอ้เข้าไปก่อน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  เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันนี่มันนี่เร็ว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  นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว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  ให้ทุกคน โอเค เอาผ้านี้ออกมาเปียก เอาเดี๋ยวไม่ต้อง โอเคโอเคโอเค โอเค พอแล้วกินเลยกินเลยไม่ต้องกอดโอเคนะ โอเคโอเค เอาผ้าออกไปมันเปียก โอเคนะ ทุกคนดูดิ กอดเนี่ยอะไรทุกคน โอ้จะนะกินเนี่ยลูกนะกินโอเค เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลียร์งานไวๆจะได้มาไวๆ มากอดเขาด้วย จ้ะโอเคนะโอเคจ้ะ ไปแล้วนะลูกนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะโอเคจ้ะ จ้ะโอเคจ้ะไปแล้ว ไปแล้วทุกคนต้องตัดใจ เป็นไงลูกเธอเป็นไงบ้าง ลูกเธอเป็นไงบ้างกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม ลูกเธอเป็นไงบ้าง จ้ะ ดูแลลูกได้ดีนะลูกนะ เขากินข้าวเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ แดง จ้ะ จะตูบมากินแล้ว เขาจะขี้กลัว
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโต มีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจ มันเวทมนต์พี่มาร์คแจ็คสันและมาเรล แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้